ให้หน่อยดิ
เราขอของขวัญหน่อยครับ
เออ
เราเออ
อยากได้อะไรอยากได้อะไร
ไปชิวไหมไปชิวโอลิไหมโอลิไหม
โอเคโอเค
โอลิไหม
โอ้ย
ระวังว่ระวังไว้
นอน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 เอ้ยยังไม่เล่นเล่นไม่ได้เล่นเกมไม่ได้
เดี๋ยวไปรับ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 
โอเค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 
เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ อืม เออเจอกันเออเดี๋ยวค่อยว่ากันค่อยว่ากันค่อยว่ากันเออ
เดี๋ยวขออีกรอบหน่อยขออีกรอบหน่อย
ขอของขวัญหน่อยครับอยากได้เป็ดอยากได้เป็ด
อ๋อต้องพูดอย่างนี้ใช่ไหม
อยากเขาอยากได้เป็ดเอาไม้แทงก้นมาทำไม
อยากได้เป็ดอยากได้เป็ดอยากได้เป็ดครับอยากได้เป็ด
หัวเราะอย่างนี้เนี่ย หัวเราะอย่างนี้เนี่ยนะ เฮ้ยพรุ่งนี้มึงไปไหนวะ
โอ้ยังมีนอนอยู่บ้านมีคิวถ่ายเย็นๆน่ะ
อ๋ออ๋อ
เออเออนั่นแหละเย็นๆน่ะ
อ๋อเอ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 อโอเคโอเค
อืมเจอกันนะอืม
เออเออเจอกันเจอกันเจอกัน ไอ้เหี้ยมาโคตร โคตรกว่าโคตรเหมือน แล้ว
รู้ด้วยนะว่าจะเล่นนะ
เออเออเจอกันเจอกันเจอกันเออเออเออบอกแล้วฟ้าเนี่ยมันมีความสามารถในการเรียนเสียงเอามาเป็นดีเจคู่ผมสบายอ่ะผมบอกเลย แม่ง ชงหาอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ย ห้ามงกุฎเติมทันด้วย